วัสดีครับทุกคน ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวตามคอมเมนต์ที่คอมเมนต์กันมานะครับ คือคอมเมนต์แค่คอมเมนต์เดียวแหละ แต่ก็จะทำ ซึ่งผมชื่อเพชร แล้วก็เป็นอายุ 9 ขวบครับ อยู่จังหวัดฉะเชิงเทรา แบบ ยังไงดี แล้วก็ชอบไททานิก เกิดวันที่ 16 เดือนกุมภา 2012 ชอบแมวเป็นสัตว์เลี้ยง แล้วก็อะไรดี แล้วก็อะไรดีอะ ชอบกินแตงกวา ประมาณนี้ ชอบกินแตงกวา ไม่มีอะไรจะพูดแหละ แบบ